สวัสดีค่ะพี่น้อง Merry Christmas นะคะหรือสุขสันต์วันเกิดของพระเยซูนะคะ แล้วก็ สุขสันต์วันปีใหม่ที่จะกำลังจะมาถึงนะคะก็คือปี 2564 นะคะหรือปี 2021 นะคะพี่น้อง เนื่องในเทศกาลคริสต์มาสหรือเทศกาลที่ระลึกถึง การลงมาบังเกิดของพระเยซูนะคะ ดิฉันก็อยากจะ อวยพรพี่น้องนะคะ ขออวยพรพี่น้องนะคะผู้ที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านได้มาดูวิดีโอนี้อยู่นะคะขอให้ท่านตั้งใจดูนะคะจนจบนะคะแล้วท่านจะได้รับพระพรนะคะ ดิฉันขออวยพรพี่น้องด้วยความจริงใจนะคะขอให้พี่น้องมีสันติสุขที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วก็มีกำลังขึ้นใครที่กำลังดูวิดีโอนี้ใครที่เหนื่อยล้าอ่อนแอหรือไม่สบายกายไม่สบายใจขอพระเจ้าให้สันติสุขให้ความชื่นชมยินดีและให้กำลังท่านทั้งกายและใจนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง ก็ วันคริสต์มาสนะคะพี่น้องเป็นวันที่ ฉลองกันทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะ ฉลองแบบรู้ความหมายหรือไม่รู้ความหมายนะคะ เนื่องจากวันคริสต์มาสเป็นวันของคนทั้งโลกนะคะเป็นวันของพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกสร้างมนุษย์ทั้งโลกเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกค่ะพี่น้องที่พระเจ้าจะ ให้มนุษย์ทั้งโลกฉลองวันคริสต์มาส ทั้งๆที่บางคนก็ยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าวันคริสต์มาสคือวันอะไรนะคะวันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะมาอธิบาย ให้พี่น้องที่ยังไม่รู้จักวันคริสต์มาสว่าคือวันอะไรเนี่ยให้รู้ความหมายที่แท้จริงนะคะเราจะได้ฉลองวันคริสต์มาสอย่างมีความหมายนะคะที่สำคัญเมื่อเรารู้ความหมายและเราฉลองแบบมีความหมายเนี่ย เราจะได้รับสิ่งดีๆจากวันคริสต์มาสนะคะพี่น้อง ก็ วันคริสต์มาสนะคะพี่น้องเป็นวันที่ เราเฉลิมฉลอง ชื่นชมยินดีที่พระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างจักรวาล สร้างสรรพสิ่งที่อยู่ในนั้นรวมทั้งตัวเราด้วยวิญญาณเราร่างกายเราถูกสร้างโดยพระเจ้าซึ่งพระเจ้าองค์นั้น มีนามว่าพระเยซูนะคะพี่น้องพระเจ้าเรามีองค์เดียวแต่พระองค์แยกเป็นสามพระภาค นี่คือความสติปัญญาอันล้ำเลิศของพระเจ้าความยิ่งใหญ่ ของพระองค์นะคะพระองค์มีองค์เดียวแต่ว่าพระองค์แยกเป็นสามพระภาคนะคะพระภาคแรกก็คือ พระบิดานะคะแล้วก็พระบุตรก็คือพระเยซูนั่นเองนะคะแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะพี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะพระเจ้ามีภรรยาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมีบุตร ไหนล่ะภรรยาพระเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่น้องพระเจ้าของเราแค่พระองค์แยกพระภาคออกมาเป็นพระบุตรนั่นเองเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักนะคะคือพอเป็นความรักแล้วเนี่ยก็คือต้องแสดงความรักใช่ไหมคะพระองค์ก็เลย แยกพระภาคออกเป็นพระบิดาและพระบุตรเพื่อที่พระองค์จะ มีความสัมพันธ์และรักกันและกันฉันพ่อกับลูกนะคะพี่น้องแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็เปรียบเสมือนวิญญาณของพระเจ้านั่นเองพี่น้องรู้ไหมพี่น้องเนี่ย ตัวตนที่แท้ของพี่น้องคือวิญญาณของพี่น้องนั่นเองนะคะซึ่งมองไม่เห็นนะคะ พระเจ้าก็เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ สร้างวิญญาณพี่น้องมา แต่วิญญาณของเราเนี่ยต่างจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรงที่ว่าเราไม่บริสุทธิ์เราบาปนะคะพี่น้อง มนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนบาปบรรพบุรุษของเราคืออาดัมเอวา นายอาดัมกับนางสาวเอวานะคะที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาคู่แรกทำบาปต่อพระองค์กบฏต่อพระองค์หลงหายจากพระองค์นะคะ เดินอยู่ในทางคือดำเนินชีวิตในโลกนี้แบบไม่พึ่งพาพระเจ้านะคะ พูดง่ายๆเหมือนลูกที่หนีออกจากบ้านโกรธพ่อแม่นะคะไม่นับถือพ่อแม่แล้วก็หนีออกจากบ้านไปแล้วไม่กลับมาหาพ่อแม่อีกเลยแล้วก็ไปสร้างครอบครัวออกลูกออกหลานนะคะสุดท้ายลูกหลานก็ไม่รู้จักแม้กระทั่งปู่ย่าตายายของตัวเองใช่ไหมคะก็พระเจ้าของเราเนี่ย เป็นผู้ให้กำเนิดมนุษย์คู่แรกแล้วก็ อาดัมเอวาเนี่ยนะคะ นางสาวเอวาเนี่ยแต่งงานกับอาดัมก็คลอดลูกนะคะตั้งท้องแต่พี่น้องรู้ไหมมนุษย์ทุกคน ที่ถูกตั้งท้องที่เกิดมาในครรภ์ผู้หญิงเนี่ยค่ะ พระเจ้าเป็นผู้ควบคุมการสร้าง แล้วก็ พระเจ้าบอกว่าพระองค์ปั้นเราขึ้นมาในครรภ์มารดานะคะ แล้วใส่วิญญาณ มาอยู่ในเด็กในท้องนั้นนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่คลอดออกมาก็จะประกอบไปด้วยร่างกายที่พระเจ้าเป็นคนควบคุมการปั้นแล้วก็ วิญญาณนะคะมนุษย์ที่คลอดออกมาก็มีวิญญาณที่พระองค์ใส่เข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องพวกเราเนี่ยเป็นลูกพระเจ้านะคะตั้งแต่เรายังไม่รู้จักพระเจ้าด้วยซ้ำนะคะ พี่น้องมันมีมารซาตานวิญญาณชั่วนะทำไม พระเจ้าสร้างมนุษย์วางแผนให้มนุษย์มีชีวิตที่ดีแต่ทำไมมนุษย์เรามีชีวิตที่ไม่ดีนะคะมันเริ่มมาจากตั้งแต่มนุษย์คู่แรกแล้วค่ะพี่น้องอาดัมเอวาถูกมารซาตานวิญญาณชั่วซึ่งเป็นทูตสวรรค์บางส่วนที่ล้มลงในความบาปตกลงมาจากสวรรค์กลายเป็นผีมารซาตานวิญญาณชั่วมันมาหลอกมนุษย์ให้กบฏกับพระเจ้าเหมือนมันเพื่อที่มันจะเอามนุษย์ไปลงนรกกับมันในวันพิพากษาใหญ่ของพระเจ้าก็คือวันสิ้นโลกนะคะโลกนี้สักวันก็จะมีอันเป็นไปคือพระเจ้าจะให้มันพระเจ้าจะพิพากษาโลกคือโลกโดยตัวมันเองเนี่ยมันเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะฝีมือมนุษย์บาปอย่างพวกเรานะคะเพราะมารซาตานที่อยู่เบื้องหลัง ความชั่วร้ายทุกอย่างในโลกนี้ทำลายโลกมนุษย์ใบนี้นะคะพระเจ้านะสร้างโลกที่สวยงาม สมบูรณ์แบบให้มนุษย์อยู่และอวยพรมนุษย์ว่าให้ปกครองโลกแต่อาดัมเอวามนุษย์คู่แรกได้ขายสิทธิอำนาจในการปกครองโลกให้กับมารซาตานตั้งแต่แรกเลย หลังจากนั้นมนุษย์ก็ตกอยู่ใต้อำนาจผีมารซาตานแล้วผีมารซาตานก็ครอบงำมนุษย์แล้วก็ใช้มนุษย์นี่แหละทำลายโลกที่พระเจ้าให้มา แล้วโลกก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องที่อยู่มานาน เกือบ100 ปี จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ที่สุดเลยนะคะว่าโลกมันเสื่อมไปแค่ไหนเมื่อเทียบกับเมื่อ100 ปีที่แล้วนะคะ อ่ะตัดมาตรงนี้ค่ะ พระเยซูนะคะวางแผนลงมาตายไถ่บาปให้มนุษย์ตั้งแต่มนุษย์ยังไม่ได้ทำบาปคือเนื่องจากพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะรู้อนาคตด้วยพระองค์ก็รู้ว่ามนุษย์จะทำบาปพระองค์ก็เลยวางแผนมาตั้งแต่ก่อน ที่มนุษย์จะทำบาปด้วยซ้ำว่าโอเคเมื่อมนุษย์ทำบาปแล้วความบาปแผ่ไปทั่วโลกแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งพระเยซูจะเสด็จลงมาเกิดเป็นผู้ชายคนหนึ่งชื่อเยซูนะคะเกิดในหญิงพรหมจารีนะคะเกิดอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระเยซูก็จะมาตายไถ่บาปให้เราบนไม้กางเขนนะคะ แล้วจริงๆพระองค์มาแล้วพี่น้องรู้ไหมคริสตศักราช2021 2020นะตอนนี้คริสตศักราช2020เป็นปีที่ตั้งตามปีเกิดของพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้าอยู่ในสวรรค์ใช่ไหมคะพระองค์เสด็จลงมาเกิดในโลกมนุษย์พอพระองค์คลอดออกมาแล้วก็เริ่มนับคริสตศักราชที่1ตอนนี้คริสตศักราชที่ 2020 แล้ว นั่นหมายความว่าพระเยซูได้มาบังเกิดในโลกมนุษย์เป็นเด็กชายเยซูเมื่อ 2020 ปีที่แล้ว แต่ว่าพระเยซูอยู่ในโลกนี้ 33 ปี ตอนอายุ 33 ปี พระองค์ยอมให้มนุษย์คนบาปจับพระองค์ไปเฆี่ยนไปตีไปทำทารุณสารพัด แล้วพระองค์ก็ถูกตอกถูกตรึง ถูกสวมมงกุฎหนามไปตรึงแล้วก็ตายบนไม้กางเขนอย่างทุกข์ทรมาน พระองค์วางแผนมาตายให้พี่น้องนะคะ พระองค์รู้ทั้งรู้ว่าพระองค์มาอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่มาอยู่แบบกษัตริย์ มาอยู่แบบเด็กยากจนแล้วก็เติบโตขึ้นทำงานหนักเยี่ยงมนุษย์ธรรมดา แต่พระองค์เป็นพระเจ้าอยู่ในร่างกายมนุษย์และไม่เคยทำบาปเลย แล้วพระองค์ก็เอาร่างกายที่บริสุทธิ์เอาเลือดที่บริสุทธิ์นั้นไปจ่ายราคาบาปให้พวกเราบนไม้กางเขนค่ะพี่น้อง และพระองค์ก็สิ้นพระชนม์พระองค์สละชีวิตเพื่อให้เราได้ชีวิตกลับมา เมื่อก่อนมนุษย์เราเนี่ยตาย วิญญาณตาย วิญญาณเราเนี่ยบริสุทธิ์ตั้งแต่แรก แต่ถูกความบาปทำให้วิญญาณเราตายนะคะ ถูกแยกจากพระเจ้า เมื่อเราถูกแยกจากพระเจ้า เราไม่สามารถรับสิ่งดีๆจากพระเจ้าได้ พอเราไม่สามารถรับสิ่งดีๆ เราก็เลยรับสิ่งชั่วร้ายจากมารซาตานวิญญาณชั่วแทนนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นโลกเราที่มันแย่ทุกเรื่องเนี่ยเกิดจากความบาป เกิดจากเราไม่ได้รับพระพรจากพระเจ้า แต่รับการสาปแช่งแทน รับสิ่งชั่วร้ายจากมารซาตานแทน แต่เมื่อพระเยซูมาตายไถ่บาปให้เราบนไม้กางเขน พระเยซูทำพินัยกรรมให้กับมนุษย์ทั้งโลก ว่าสิทธิอำนาจที่มนุษย์สูญเสียให้มารซาตานน่ะ พระเยซูกู้มาให้มนุษย์แล้ว อนาคตนิรันดร์ของมนุษย์ที่จะต้องไปอยู่ในนรกบึงไฟ พระเยซูกู้มาให้เราแล้ว กู้อนาคตนิรันดร์ไปไว้บนสวรรค์แล้วนะคะ จากที่เรายากจนขัดสนเจ็บป่วย พระองค์แลกเปลี่ยนเอาความมั่งมีเอาสุขภาพที่ดีไว้ให้เราแล้ว จากที่เราทุกข์กายทุกข์ใจสารพัดนะคะ ทุกข์ใจเนี่ยแหละพี่น้องบางคนไม่ได้ทุกข์กายแต่ทุกข์ใจนะ ไม่ว่าจะโดยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พระเยซูแลกเปลี่ยนเอาสันติสุขแท้มาไว้ให้เราแล้ว พี่น้อง หมายความว่าสิ่งดีๆทุกอย่างที่เราเสียไป เพราะว่าเราทำบาป พระเยซูนั้นแลกเปลี่ยนเอาสิ่งดีนั้นกลับมาให้เราแล้วนะคะ พระองค์แลกเปลี่ยนบนไม้กางเขนนะพี่น้อง แต่ว่าไม่ใช่มนุษย์ทุกคนจะได้รับสิ่งที่พระเยซูแลกให้ การแลกเปลี่ยนของพระเยซูเป็นเหมือนการจัดเตรียมพินัยกรรมสิ่งดีๆจากสวรรค์ให้เรานะคะพี่น้องเราจะได้รับตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ แต่ผู้ที่มาหาพระเยซูมาเชื่อพระเยซูมาต้อนรับพระเยซูเชิญพระเยซูเข้ามาไว้ในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นเจ้าชีวิตเป็นจอมเจ้านายเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขาเท่านั้นที่จะได้รับมรดกที่พระเยซูเตรียมไว้ให้เรานะคะส่วนคนที่ไม่เชื่อพระเยซูเขาก็ยังรับเคราะห์กรรมเวรกรรมการสาปแช่ง รับสิ่งชั่วร้ายจากมารซาตาน ไปเรื่อยๆนะคะเป็นทาสมารซาตานไปเรื่อยๆและที่สำคัญค่ะพี่น้องเมื่อวันพิพากษามาถึงเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปหรือวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาพิพากษาโลก เมื่อการพิพากษามาถึงผู้ที่ไม่มารับเอาพินัยกรรมไม่ได้มารับเอาความรอดไปสวรรค์ไม่ได้มารับเอาความชอบธรรม จากพระเยซู เราคนเหล่านั้นก็จะเป็นคนบาปเหมือนเดิมทั้งที่พระเยซูนั้นจ่ายราคาบาปให้เขาแล้วแต่เขาไม่มารับเอาการไถ่บาปเขาก็จะยังคงเป็นคนบาปและเป็นพวกเดียวกับมารซาตานวิญญาณชั่วนะคะพี่น้องและเมื่อการพิพากษามาถึงพระเจ้าจะแยกคนแยกมนุษย์ แยกดวงวิญญาณออกเป็นแค่สองฝั่งเท่านั้นคือฝั่งที่เป็นคนบาปวิญญาณบาปก็คือมารซาตานวิญญาณชั่วและคนที่ยังไม่มารับเอาการไถ่บาปยังไม่มาเชื่อพระเยซูกลุ่มนี้ก็จะถูกพิพากษาไปตกนรกนิรันดร์กาลส่วนคนนะคะวิญญาณ ทั้งผู้ตายไปแล้วหรือผู้ที่ยังไม่ตายนะคะเมื่อวันพิพากษามาถึงนะพี่น้องมนุษย์ที่รับเอาการไถ่บาปในสายตาของพระเจ้าถือว่าบริสุทธิ์ชอบธรรมเมื่อวันพิพากษามาถึงคนเหล่านี้จะได้ไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กาลกับพระเจ้านะคะพี่น้องนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดสำคัญกว่าการมีเงินมีทองมีสุขภาพดีอยู่ในโลกนี้ สิ่งดีๆในโลกนี้ไม่มีอะไรเทียบเท่ากับสิ่งดีๆในสวรรค์คือความรอดไปสวรรค์นิรันดร์กาลเพราะว่าโลกนี้สุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบลงโลกนี้ก็จะ ถูกทำลายนะคะ แต่พระเจ้าจะสร้างโลกใหม่สวรรค์ใหม่ ให้กับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ก็คือเป็นประชากรของพระเจ้าได้อยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดร์กาลนะคะพี่น้องจริงๆเรื่องราว ในฝ่ายวิญญาณนะคะพระเจ้าได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลเยอะมากแต่วันนี้ดิฉันเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะเราไม่สามารถเอาทุกอย่างมาเล่าให้ฟังในเวลาอันสั้นนะคะ ก็อยากให้พี่น้องที่ฟังวิดีโอนี้ที่ดูวิดีโอนี้นะคะไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับดวงวิญญาณของเราพี่น้องร่างกายนี้ตายไปก็ถูกฝังถูกเผาตามประเพณีของศาสนา นั้นๆไม่สำคัญนะพี่น้องไม่สำคัญเท่าวิญญาณของเราจิตวิญญาณของเราซึ่งเป็นตัวตนของเรา ว่าเราจะไปไหนระหว่างนรกกับสวรรค์พี่น้องพระเยซูเป็นทางรอดทางเดียวที่จะพาเราไปสวรรค์พระเยซูเป็นผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ผู้เดียวที่จะนำชีวิตเรานำดวงวิญญาณของเราไปสวรรค์นะพี่น้องเพราะฉะนั้น ดิฉันขอให้พี่น้องรับเอาความรักของพระเจ้ารับเอาการไถ่บาปของพระเยซูรับเอาพระเยซูซึ่งเป็นของขวัญที่แท้จริงในวันคริสต์มาสมาไว้ในชีวิตพี่น้องนะคะให้พี่น้องอธิษฐานว่าตามนะคะพี่น้องตั้งใจนะคะหลับตายิ่งดีนะคะแล้วก็พูดตามดิฉันนะคะ ฮาเลลูยาพระบิดาในสวรรค์ ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูกมาก พระองค์ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ที่พระองค์นั้นรักดั่งแก้วตาดวงใจ พระองค์ส่งพระเยซู ลงมาเกิดในโลกมนุษย์ เกิดด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เกิดในหญิงพรหมจารี พระองค์เป็นพระเจ้าในร่างกายมนุษย์ และพระองค์เป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์ปราศจากจุดด่างพร้อย เป็นมนุษย์ที่คู่ควร ที่จะไถ่บาปให้มนุษย์ทั้งโลกเพราะจริงๆแล้วพระองค์คือพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า ในร่างกายมนุษย์นั่นเอง ลูกเชื่อว่าพระเยซู ได้รับ บาป รับเวรรับกรรมรับการสาปแช่งรับโทษของความบาปทุกบาปของลูกไปไว้บนร่างกายของพระองค์แล้ว พระองค์ยอมเฆี่ยนตีเจ็บปวดทุกข์ทรมานตั้งแต่หัวจดเท้า รับเอาความเจ็บปวด เจ็บป่วยที่ลูกสมควรจะได้รับเพราะลูกเป็นคนบาป พระเยซูได้รับเอาไปแทนหมดแล้วโดยรอยแผลเฆี่ยนตีโดยความเจ็บ ป่วยฟกช้ำของพระเยซูทำให้ลูกหายดีณตอนนี้ โดยการตายของพระเยซูโดยการถูกแขวนบนต้นไม้คือไม้กางเขน พระองค์ได้รับเอาการสาปแช่งออกไปจากชีวิตลูกแล้วลูกไม่มีการสาปแช่งไม่มีเวรไม่มีกรรมอีกแล้วและพระองค์สิ้นชีวิตพระองค์ยอมสละชีวิตของพระองค์ เพื่อให้ลูกได้รับชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เป็นชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ พระองค์ได้แลกเปลี่ยนสิ่งดีทุกอย่างที่ลูกปรารถนา ไว้ให้ลูกแล้วบนไม้กางเขน ขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ไม่ได้ตายแล้วตายเลย พระองค์ฟื้นจากความตายในวันที่3เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์จะไม่ตายแล้วตายเลย พระองค์มีชีวิตอยู่ พระองค์นั่งอยู่บนบัลลังก์ในสวรรค์ ร่วมกับพระบิดา พระองค์นั่งอยู่เบื้องขวาของพระบิดา และพระบิดาได้ยกพระเยซูขึ้นสูงสุดเหนือนามใดๆ มรดกทั้งสิ้นในสวรรค์ในแผ่นดินโลกก็ดี ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในแผ่นดินสวรรค์ในโลกนี้หรือใต้แผ่นดินโลกเป็นของพระเยซู นั่นหมายถึงพระเยซูครอบครองสรรพสิ่ง พระเยซูเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระบิดา เพราะพระเยซูได้ถ่อมพระทัยลงมาต่ำสุด พระองค์จึงถูกยกขึ้นสูงสุดเหนือนามใดๆ และพระเยซูเป็นทางรอดไปสวรรค์ของลูก เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก เป็นจอมเจ้านาย เป็นเจ้าชีวิตของลูก ลูกขอรับเอาการไถ่บาปมาไว้ในชีวิต ลูกขอรับเอาพระเยซูมาไว้ในชีวิต ลูกขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าอีกพระภาคหนึ่ง ซึ่งเป็นความรัก เป็นฤทธิเดชสูงสุด เป็นสันติสุขแท้ เป็นความชื่นชมยินดี เป็นกำลังแท้ เป็นแหล่งของสิ่งดีๆทุกอย่าง แหล่งพระพรนานาประการจากสวรรค์ ลูกขออัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตของลูก เติมจิตวิญญาณของลูก เป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณของลูก เติมทุกเซลล์ทุกระบบในร่างกาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตเต็มล้นในร่างกายของลูกตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ให้ชีวิตทั้งชีวิตของลูกร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนั้นเป็นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นของพระเยซู เป็นของพระบิดาในสวรรค์ ให้ร่างกายของลูกจิตใจความรู้สึกนึกคิดของลูก จิตวิญญาณของลูก เป็นของสวรรค์ เป็นของพระเจ้า โดยสิ้นเชิง 100% ขอให้น้ำพระทัยของพระเจ้าที่สร้างลูกมานั้นสำเร็จ ขอน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ให้ลูกมาเกิดในโลกนี้สำเร็จ ในสวรรค์เป็นเช่นไร ให้ชีวิตของลูกเป็นเช่นนั้น ขอพระองค์ปกป้องลูก อวยพรลูก ดูแลชีวิตของลูก ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าจนกว่าลูกจะไปอยู่ในสวรรค์กับพระองค์นิรันดร์กาล พระเจ้าขาลูกขอบคุณพระองค์ ลูกสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน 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 ฮาเลลูยา พี่น้องคะ พี่น้องเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะคะ ที่พี่น้องต้อนรับพระเยซู ขอให้พี่น้องรู้ว่าพี่น้องเป็นคนใหม่ ไม่ใช่คนบาปอีกต่อไป ไม่ใช่ทาสมารซาตานอีกต่อไป แต่พี่น้องเป็นลูกพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด เป็นประชากรสวรรค์ แม้ตัวพี่น้องอยู่ในโลกนี้ แต่จิตวิญญาณของพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณอยู่ทุกหนทุกแห่ง และสถิตหนาแน่นอยู่บนสวรรค์ และ พระวิญญาณนั้นเชื่อมวิญญาณของพี่น้องต่อกับสวรรค์ และเนื่องจากพระวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซู พี่น้องก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของพี่น้อง จะสำแดงพระบิดา สำแดงพระเยซู และสำแดงสวรรค์ สำแดงความจริงฝ่ายวิญญาณที่ตามนุษย์ธรรมดาไม่เห็นไม่เข้าใจ พระวิญญาณในชีวิตพี่น้องจะสำแดงให้พี่น้องรู้จัก พี่น้องต้องหิวกระหายที่อยากจะรู้จักพระเจ้าทั้งสามพระภาค อยากรู้จักความจริงของสวรรค์ ว่าสวรรค์เป็นยังไง อยากรู้จักความจริงในโลกนี้ที่ซ่อนไว้ ไม่ให้มนุษย์ธรรมดาเห็น แต่พระเจ้าสัญญาว่าผู้ที่เป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าจะเปิดเผยให้ลูกของพระองค์เห็น พี่น้องคะ พี่น้องไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ให้พี่น้องเรียนรู้จักการอยู่ในโลกนี้แบบคนไม่ธรรมดา พี่น้องอาจจะดูเหมือนธรรมดาในสายตามนุษย์ด้วยกันนะคะ ที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้า แต่ในสายตาพระเจ้า พี่น้องไม่ใช่คนธรรมดา และในสายตาของคริสเตียนด้วยกัน คือคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าด้วยกัน เราจะมองกันไม่ธรรมดา เพราะเราไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง เรามีพระวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระวิญญาณของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด อยู่ในชีวิตของเรา เราจึงไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ เจริญรุ่งเรือง สุขภาพดี มั่งมีเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา เราจะสวนกระแสค่ะพี่น้อง โลกนี้มันจะแย่ลงเรื่อยๆ แต่ลูกของพระเจ้า พระเจ้าจะให้เราลุกขึ้นและฉายแสง ฉายพระสิริความยิ่งใหญ่แสนดีของพระเจ้าในชีวิตของเรา พี่น้องต้องร่วมมือกับพระเจ้านะ เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำ ลุกขึ้นฉายแสงท่ามกลางความมืด พี่น้องจะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับคนที่ยังอยู่ในความมืด ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในนามพระเยซูค่ะ อาเมน ฮาเลลูยา